พามาดูสวนค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้เอาไม้ตั้งมา ที่ดินเยอะเกิน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าส้มมาถ่ายสวนยางป้าส้มให้ดูนะ สวนยางพาราป้าส้ม อันนี้ฝั่งทางนี้นะ นี่สวนยางพารา ถ่ายมุมสวนให้ดูเนาะ อันนี้ถนนนะคะ ถนน ดูต้นสักป้าส้มนะคะ ต้นไม้สักทองนะ เนี่ย สวนป้าส้มจะยาวไปประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้บ้านสร้างให้คนงานอยู่นะคะ อันนี้บ้านให้คนงานกรีดยางอยู่ เนาะ เนี่ยค่ะ สวนไปถึงโน้นค่ะ ไปถึงต้นสักโน้น เขตแดน สวนป้าส้มเนาะ จะพาดู อันนี้คือสวนมะม่วง สวนอะไรที่มิสเตอร์เอามาลงไว้เนาะ ถนนค่ะ ถนนติดถนนนะ กว้างค่ะ โน่นรถป้าส้มอยู่ตรงโน้นนะ จอดเข้าไป จอดข้างนอกค่ะ ถนน เขตมาถึงนี้นะคะ สวน กะว่าจะมาอยู่ตอนแก่ตอนเฒ่าก็ไม่ได้อยู่อะค่ะ <laughs> นี่ ถึงนี่ค่ะ เขตแดนสวนป้าส้มเนาะ อันนี้ด้านหน้าติดถนนนะคะ เนี่ยถึงนี้ ถึงต้นสักต้นนี้นะคะ แล้วก็ยาวข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ ยาวข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ย สวนป้าส้มก็อยู่ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เป็นผลไม้นะคะเพื่อนๆ ผลไม้มะม่วงลำไยลิ้นจี่นะคะ แต่ไม่ค่อยได้ดูแลสนใจเนาะ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นยางพาราอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แต่คงจะเดินไปไม่ไหวแล้วค่ะ ร้อนแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นทุ่งนาค่ะ ตรงนี้เป็นบ่อปลาเห็นไหม นี่บ่อปลา ฟากตรงนั้นไปก็จะเป็นทุ่งนานะคะ ทุ่งนาฝั่งด้านนู้นก็สวนป้าส้มนะคะ ฝั่งด้านนี้ด้วยเนาะ ถนนจะกว้างนะคะ ถนนไม่แคบนะ ถนนกว้างมาก หน้าถนนนะ แต่ยังเป็นลูกรังอยู่นะคะ แต่ค่อนข้างกว้างค่ะ พี่ชายก็มาละ นี่บ้านคนงานค่ะเพื่อน นี่บ้านคนงานนะ ดูป่ายางนะคะ ฮะ ใกล้ผู้ใดเนี่ย โอ้ย ไก่พี่ชายนะคะ ตรงนี้ก็เป็นทำไว้เป็นที่เก็บอุปกรณ์นะคะ ทำไว้ดีค่ะ มิสเตอร์แกทำไว้ให้ดีเนาะ ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะคะ กว้างเหมือนกันนะคะ เก็บอุปกรณ์ปลูกปุ๋ยเก็บอะไรนะ นี่สวนลำไยป้าส้มนะคะ สวนลำไยปีนี้ไม่เข้าท่านะ ต้นผักหวานป่า ดูต้นผักหวานป่าของป้าส้มนะ แซมกับต้นลำไยนะ ต้นใหญ่ค่ะ นี่ก็ต้นลำไย แล้วก็มีผักหวานป่าด้วยนะ ดูผักหวานป่า นี่ก็ต้นผักหวานป่านะคะเพื่อนๆ ต้นใหญ่ๆ นี่ก็ต้นผักหวานป่านะ นี่ก็ผักหวานป่า อันนี้ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ลำไยไม่ได้ดูแลปีนี้มันแล้งนะคะ ไม่ได้สนใจเนาะ เดี๋ยวจะมาดูที่เก็บสถูปมิสเตอร์นะคะ อันนี้ก็สวนป้าส้มค่ะ ที่โล่งนี่ก็ใช่นะคะ ฝั่งนี้ก็ใช่ ตรงนี้ให้คนเขาเช่าทำไร่นะคะ อันนี้คือทุ่งนาของป้าส้มนะ อันนี้ทุ่งนาป้าส้ม นี่เอามิสเตอร์มาไว้ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ไว้ใกล้ๆ แม่เขานะคะ เย็นเย็นค่ะ สวนป้าส้ม สวนยาง เนี่ยค่ะ ยางพารา คนงานเขากรีดไว้ละ ดูน้ำยาง เต็มกระถางเลย ยางไม่มีราคาค่ะ นี่แหละค่ะ สวนป้าส้ม สวนผลไม้ด้วย สวนยางพาราด้วยนะคะ อันนี้เป็นสวนลำไย มุมนี้เก็บไว้ว่าจะทำเป็นสวนทำกินอะไรเงี้ย แต่ที่ว่างๆ ตรงนี้ก็ไว้ให้คนเขาเช่าทำสวนนะคะ เขาปล่อยวัวนั่นแหละ นี่ก็ที่ว่างนี่ก็ใช่ค่ะ ฝั่งโน้นก็ใช่นะคะ ที่ดินก็ตรงถึง เห็นไหมแนวโน้น แนวตรงโน้น ตรงนั้นก็เป็นบ่อนะคะ ข้างล่างเลย ป้าส้มไม่เดินไปแล้วร้อน ตรงมุมนี้เป็นทุ่งนาค่ะ ฝั่งทางโน้นก็เป็นสวนยางของป้าส้มนะคะ ไปถึงโน้นเลยค่ะ ที่ป้าส้มเดิน ที่เป็นคันเขียวๆ ตรงนั้นน่ะ ถึงที่คันเขียวๆ ตรงนั้น ถึงที่คันเขียวๆ ตรงนั้นที่ป้าส้มเดินเมื่อเช้านะคะ ฝั่งนั้นก็เป็นยางพารา